มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เตรียมรับมือภัยพิบัติจัดงานวิทยาศาสตร์ราชภัฏลำปาง เน้นความสำคัญเรื่องการใช้วิทยาศาสตร์ เพื่อการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยให้กับ ประชาชน หรือนักศึกษานักเรียนเนี่ยได้รับรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์นะซึ่งปีนี้เราก็ได้จัดเน้นไปที่ การอยู่รอด จากภัยพิบัติด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะซึ่งนิทรรศการของเราก็จะออกมาเป็น เรื่องของอัคคีภัย เรื่องของวาตภัย เรื่องของอุทกภัย แล้วก็โรควิบัติใหม่
นอกจากนี้ภายในงานยังมีนักเรียนและนักศึกษาทั้งในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่สร้างประสบการณ์ในการแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์ และการหาความรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ทั้งยังเป็นการฝึกทำความคุ้นเคยกับวิทยาศาสตร์ เพื่อสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และนำมาใช้กับเหตุการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้